คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น กราบสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าทุกๆ ท่านนะครับ อันนี้เราก็จะมาถึงคลิปของ 2 ตัวบนตรงๆ ไม่ต้องกลับนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเด่น 10 เห็นไหม จะเด่น 10 ก็จะมีอยู่ 7 ตัวนะครับ มี 0 มี 1 มี 3 มี 4 มี 5 มี 8 มี 9 มี 7 ตัวนะพี่น้อง แต่ถ้าคนดูตรงนี้เห็นไหมเลขดับ เลขดับบนทุกหลักคือ 0 แล้วก็ดับบนทุกหลักคือ 1 แล้วก็ดับบนหลัก 10 เลข 9 เห็นไหม 019 นี่เขาติดดับนะพี่น้องนะ แต่ผมก็ไม่อยากให้ตัดทิ้ง แล้วพอ 0 ก็มาเทียบกับไอ้สูตรใหม่ ก็ติดดับหลัก 10 บนนะครับ 0 สูตรใหม่นะครับ เลข 0 นี่ติดดับหลัก 10 บน ก็มาคล้องจองในตัวนี้ แต่นี้ผมก็จะจับให้แค่ถึงแค่ตัวเลข 8 นะพี่น้องนะ เลข 9 เนี้ยถ้าใครจะเอามาใส่ก็ได้นะครับ แต่เขาก็ติดดับ แต่ถ้าใครชอบก็จับใส่กับไอ้เด่นหลักหน่วย 5 ตัว หลักหน่วยเขาติดดับเลข 4 นะพี่น้องนะ ดับบนหลักหน่วยสูตรเก่าก็เลข 4 สูตรใหม่ก็เลข 4 ก็ชั่งใจกันดูนะพี่น้องนะ เลขดับผมก็ย้ำเสมอว่าไม่ให้ดับ 100% ก็เอาไว้ลดต้นทุนเท่านั้น อันนี้ผมก็จะจับให้ทั้งหมดแค่ 5 ตัวก็มี 0 1 3 4 5 นะครับ 6 ตัวพี่น้องนะ ผมจะจับไว้ 6 ตัวก็เลข 8 ด้วย เลข 9 นะ ถ้าใครจะจับใส่หลัก 10 ก็จับเอานะครับพี่น้อง อันนี้ผมก็จะจับให้ก็จะเป็น 01 02 04 05 09 นะครับพี่น้อง แล้วก็จะมี 1 1 1 12 14 15 แล้วก็ 19 แล้วก็จะมี 3 3 1 3 2 3 4 3 5 3 9 นะพี่น้อง แล้วก็จะมี 41 42 44 45 49 แล้วก็จะมีเลขหลัก 5 51 52 54 55 59 ทั้งหมดก็จะ 25 หาง แล้วผมจะจับเลข 8 ให้นะครับ เพราะว่าเลข 8 เขาไม่ติดดับนะพี่น้องนะ แต่เลข 9 นะครับติดดับ เลข 8 ก็ 81 82 84 85 89 ทั้งหมดก็จะ 30 หางนะพี่น้องนะ ถ้าใครจับเลข 9 ก็จะเป็น 40 หาง 35 หางพอดี คือ 35 หางนี้ไม่ต้องไปกลับแล้วนะครับพี่น้อง ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ ไม่ต้องไปกลับแล้วนะครับ ที่ผมให้มาเนี้ย 30 หางเนี้ย ถ้าใครจะเอาเลข 9 ใส่หลัก 10 เดี๋ยวผมใส่ให้เลยก็ได้พี่น้องนะ เป็น 91 92 94 95 99 เห็นไหมครับ ทั้งหมดเขาก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 ก็จะมีทั้งหมด 25 30 35 หาง 35 หางนะพี่น้องนะ 35 หางนี้ไม่ต้องไปกลับแล้วนะครับ เพราะว่าตรงๆ แล้วผมจะไฮไลท์ตัวที่เขาติดดับให้นะพี่น้องนะ เห็นไหมเลข 0 เลข 0 นี่ติดดับทุกหลัก เราก็จะได้เหลือแต่ตัวเด่นๆนะครับพี่น้อง แต่ก็ไม่อยากให้ทิ้งนะ ถ้าใครมีทุนเยอะก็ซื้อ เลข 1 ก็ติดดับทุกหลัก เลข 1 ติดดับทุกหลัก เราก็จะได้ซื้อตัวอื่นหนักๆหน่อย เลข 9 นะครับ ดับบนหลัก 10 เห็นไหม พอเราไฮไลท์เราก็จะรู้ว่าเขาติดดับนะครับ ที่ไฮไลท์นี่คือติดดับนะพี่น้องนะ เลข 9 ติดดับหลัก 10 เลข 4 ติดดับหลักหน่วย เพราะว่าเราก็จะได้มองเลขที่น้อยลงนะพี่น้องนะ พอทำอย่างนี้แล้วอะแล้วก็เลข 0 ติดดับหลัก 10 บน สูตรใหม่ไฮไลท์ไปแล้ว เลข 4 ก็ติดดับหลักหน่วย เลขใหม่ เห็นไหมพี่น้องพอมาดูแล้วก็เหลือไม่เยอะนะครับ เห็นไหมก็จะเหลือที่ไม่ติดดับเลย ก็จะมีนี่ 32 35 39 ก็จะเป็น 42 45 49 52 55 59 และ 82 85 89 นะพี่น้องนะ ก็ที่ติดเด่นที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเด่นให้ดู เด่น ก็จะมี 32 35 39 42 45 49 นะครับ แล้วก็จะมี 52 55 59 แล้ว 82 85 89 ทั้งหมดจะมีอยู่ 12 หางนะพี่น้องนะ ก็เหลือ 12 หางที่ตัวเด่นๆ แต่ผมอยากให้เน้นๆ ตัว 32 42 นะครับ 42 แล้วก็จะเป็นตัวเลข 9 นะพี่น้องนะ 39 59 49 89 ตัวนี้แหละครับ ก็จะเหลือไม่กี่ตัว ถ้าเน้นแล้ว ก็จะเหลืออยู่แปดหางพอดี เนี่ยครับพี่น้อง อยากให้เน้นลงท้ายด้วยเลข 2 กับเลข 9 เพราะว่าถ้าเลข 1 เลข 1 เขาก็ติดดับบนทุกหลัก แต่เราก็อย่าไปทิ้งนะพี่น้องนะ เลข 1 อ่ะ เห็นไหม เลข 2 เลข 2 ก็จะมีเลข 2 เลข 5 เลข 9 นะพี่น้อง ประจำหลักหน่วย แต่ก็เน้นหลัก 2 กับหลัก 9 ไว้ ประจำหลักหน่วยนะ ผมก็ย้ำแค่นี้แหละเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนนะพี่น้องนะ ก็ขอให้รวยๆ กันวันที่ 30 ธันวาคมนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆ ทุกท่าน วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ขอให้มีตังค์ใช้กันปีใหม่นี้ ก็รวยๆ ทุกท่านครับ ก็สวัสดีครับ